สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนนิสิตจากคณะพละศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ มาเพื่อประชาสัมพันธ์ถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์นี้นะครับ เป็นวันทหารผ่านศึกนะครับ ซึ่งจะเป็นวันที่ดอกป๊อปปี้นั้นจะบานในหัวใจของทุกคนนะครับ เสร็จแล้วยังไงต่อครับพี่อาร์ม
แล้ววันที่ 29 ถึง 31 นี้นะครับ เราจะมีไปจำหน่ายกันที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรของเรานะครับผม
ครับผม
ก็ขอความเมตตาจิตนะครับจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็คณะครูอาจารย์ทุกท่านนะครับร่วมกันนะครับซื้อดอกป๊อปปี้เพียงดอกละ10 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อเป็น
10 บาทเท่านั้นเอง
กำลังใจและเป็นทุนทรัพย์ให้กับครอบครัวของทหารและก็ทหารผ่านศึกด้วยนะครับ
ครับ ก็วันนี้พวกเราวงอมยิ้มมานะครับ ก็ต้องมีเพลงมาฝากกันสั้นๆนิดเดียวเอง
นิดเดียวนิดเดียว
สั้นๆครับสั้นๆ
นะครับก่อนนอนจะได้หลับฝันดีนะครับ
ครับ
เพลงราตรีสวัสดิ์
ครับผม
ครับผมมาฟังกันเลยดีกว่า
หลับตาเถอะนะ ขอให้เธอหลับฝันดี คืนนี้ไม่ต้องห่วงและฉันจะดูแลด้วยชีวิตของฉัน
ดาวบนฟ้า
ฝากดาวบน
ร้องเพลงนี้ให้เธอฟัง หากฉันไม่ได้กลับอย่างน้อยให้เธอหลับสบายก็พอแล้ว
ราตรีสวัสดิ์ครับผม
แหม่ อย่าลืมนะครับย้ำกันอีกทีหนึ่งวันที่
ครับผม
29 ถึง
29 ถึง 31 นี้ครับ
31 นะครับ เจอกันได้ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร
ศรีนครินทรวิโรฒ ครับ
นะครับผมถ้ายังไงพวกเราเดินเข้าไปไม่ถึงก็ช่วยเดินเข้ามาหาพวกเรา
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะครับ
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะครับผมและทิ้งท้ายนิดนึงฝากแฟนเพจใน Facebook ของวงพวกเราไว้ด้วยพิมพ์ว่าวงเว้นวรรคอมยิ้มนะครับผมเข้าไปติดตามผลงานก็เร็วๆนี้ก็จะมีซิงเกิลต่อไปเนาะพี่อาร์ม
ครับ ครับ
ครับผม
เนาะชื่อเพลงว่าอะไรครับ
รักเท่ากับลาครับ
ครับผมติดตามกันได้และก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยอนุเคราะห์ดอกป๊อปปี้ด้วยโอเคนะครับและเจอกับพวกเราได้ครับผม